น้องจะพิมพ์บัญชีนี่มานากับจบ
มาพี่น้องหลังจากคลิปนั่นไปแล้วอ่าลมหนาว เจ้าสาวหายจบไปแล้วครับพี่น้องคลิป ก่อนหน้านี้บัดนี้สิมาให้บักหลาลองเบิ่งรอยเปื้อนที่ใจนะครับพี่น้องติดขัดหม้องใดหรือผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
ผลงานที่พี่น้องรอคอยครับ ผลงานที่พี่น้องรอคอยเกือบบ่ได้ร้องผลงานเพลงนี้ดิ
แม่น แม่นเพลงนี้ตอนแรกว่าครูปอว่าบ่เอาเดะบ่ให้ร้องเดะ มาบอกก็เลยทักมาหาครูว่าเออให้บักหลาเต้ยเด้อก่อนรอยเปื้อนที่ใจแล้วก่อนนี้เราก็เต้ยกันตั้งแต่สมัยเราไปรถตู้เนาะ
ม่วนว่าซั่นเนาะ
เพราะมักมักเพลงนี้ ก็เลยลองลองเบิ่งก็เลยได้เต้ยอีหลีได้โอกาสขอบคุณอ่า บอสโจขอบคุณซ้อนุชขอบคุณอ่าครูปอในส่วนต่างๆทุกๆครูที่ให้
พ่อโจ ที่ส่งอันนี้ไปนี่คือแบบบ่บ่แม่นว่าเราสิได้เลยเด้อใครเพราะว่าเพราะพ่อโจต้องคัดกรองก่อน
ให้โอกาสมา แม่นต้องให้พ่อ โจให้
เพิ่นก็เบิ่งแหล้วว่าเพลง
ให้บอสเลาคัดกรองก่อนว่าเพลงนี้ไผสิเหมาะสมกับไผเพลงนี้ไผสิร้องเป็นจั่งใดเลาต้องเบิ่งต้องแยงก่อนบ่แม่นว่า
เพิ่นก็ต้องเบิ่งก่อนแม่น
คือแบบ
สิมีสิทธิ์เรียกได้เลยตามใจบ่แม่น
เนี่ยเพราะว่า ส่ำว่าเราเพิ่นให้การบ้านเราเนาะว่าเรามีความรับผิดชอบส่ำใดเนาะ
แม่นก็เบิ่ง นี่ล่ะจั่งได้มาพาอ่านพาท่องพี่น้อง
ส่ำนี้ก็
ค่อยเป็นค่อยไป
โล่งโล่งใจไปแล้วเก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ขอกำลังใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับเพลง ลมหนาวเจ้าสาวหาย
คือแบบคือคือคือที่ ที่ซ้อมมาหลายๆแหม ที่ที่จะพร้อมเปิดวงคือเพลงหลายๆนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
นี่ก็คือเก็บรายละเอียด นะครับ
บัดนี้ก็
สิมีต่อไปนี่สิมีผลงานเพลงหยังผลงานเพลงใหม่หยังก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้รู้ทั้งทั้งช่องครูไก่ทั้งช่องหลายๆช่องเนาะ
อืม บัดนี้ก็สิลองเบิ่งรอยเปื้อนที่ใจเบิ่งพี่น้องฟังเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด
เกินบ่
แล้วซ้อมเกริ่นไว้ก็ได้ห่าเที่ยว่า ห่าเที่ยบางมื้อเราได้ออกก่อนหมู่เปิดตัวก็อาจสิมีเกริ่นถ้าออกก่อนหมู่ต้องเกริ่น พี่น้องเอ๋ย สี่กุมารได้ออกแล้วสี่กุมารคนแรกรับบท โดยรับบทสุวรรณราชรับบทโดยน้องมานะเพชรบ้านแพงม่วนๆกันครับพี่น้อง
คราบดำดำมัน ติดผ้า ก็ยังมีปัญญาซักออกก็ได้ อยู่ เขียนผิดแล้วอ่านดูหูว่าผิดยัง ลบได้ หาแนวที่ลบลอย ใจแปลกเปื้อนบ่น้อยในอดีตมาลงฝัน หาอย่างเดมาลบจังสิลืม หนอความช้ำ
อ่ะพี่น้องมามาม่วนกันต่อพี่น้อง
ขึ้นมันจะขึ้นได้อยู่ที่ว่าเพลง้นี้มันสูง
ฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเด อ ก็ร้องเต็มรถ ร้องเต็มไปเลย
ประกาศลองเต็ม
มาต่อไปครับ
คนบอก
วันจะเคลื่อนเดือนผ่านพันสามร้อยกว่าวันกลายเป็นหนึ่งปี ปีแล้วปีเรา อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที ย้ำเพียงนิดสะกิดเพียงหน่อย ย้ำบ่อยๆเหมือนใจถูกตี ความชั่วของเขาลืมหมด ใจจำจดมองว่าแต่เขาดีเขาจากไป เกือบสองปีไม่หมดสักทีรอยเปื้อนที่ใจ สาวแดนไก่แดนไก่แดนไก่น้อยใหญ่สาวไทยยุคนี้สวยขึ้นกว่าเขาแนวหักเขาก็ยังบ่ทันหนีสาวอื่นมีแพ้ใจมันยังหักไผบ่มีใดถามหัวใจการว่าลืมเขานั้นเขานั้นมันมีดีขึ้นบ่หาคำตอบบ่พอบ่นั้นได้หักไผ อยากควักใจออกวางไว้ตรงหน้าเอาโยนใส่ตะกร้าล้างน้ำสักสามวัน อาดูใจที่ช้ำเลือดช้ำน้องล้างที่แม่พุดพองจึงเก็บใจไว้นั้น ขอนอนหลับ ติดกันสักสิบวันเลิกจากการนอนฝันคงจะได้สบายเปื้อนที่มือเปื้อนที่หน้าพอล้างได้แนวมันเปื้อนที่ใจที่มันเป็นตาลาย ลืมไปดีคิดพอแต่เรื่องวุ่นวายโลกแบบนี้ไม่หายถึงตายจะเลือนไป ไปใส่คิดจะเขียนเอาไปไปใส่คิดจะเขียนเอาไปแขนข้อว่าให้คนอ่านเดินมาให้คนได้หูว่าเป็นบ้าหากบ่ลืมคนหือตืมว่าคอยเศร้าเพราะหยังคนอกพังเห็นอักษรใส่ลายจังแม่นเด้จังแม่น้องตุ้มอายเป็นหยังทำลายหัวใจ น้อเออเออเออ
เออ จบแล้วจบแล้ว มีบางคำที่ยังบ่ทันได้เชื่อมได้นิดนิดนิดหน่อยๆ เดี๋ยวก็ค่อยเป็นค่อยไป รอยเปื้อนที่ใจนะครับ
คนจริงลูก
ดีใจนำบักหล้าที่มัน อ่า มีความพยายาม มีความจำพี่น้องเอ้ย ใช้แต่ความจำอย่างเดียว ตั้งแต่ไกลพา เชื่อบ่พี่น้องตั้งแต่ไกลเป็นคนพา อั่น ท่องพาอ่านนี่ก็ยังจำบ่ได้ส่ำลูกเดะ จำบ่ได้ ต้องเป็น เป็นบุคคลเบิ่งสมุดให้ว่าอ่านถูกร้องถูกบ่ซื่อซื่อ แต่ก็จำบ่ได้คือกัน
แต่ว่า
แต่ว่าความจำนี่เป็นเลิศอีหลี
แต่ว่าแบบบาง ก็ถือว่าก็ถือว่าแบบบางคำมันก็เริ่มอ่านออกได้ไกล
จำเก่ง เออ นั่นล่ะ ค่อยอ่าน
แต่ดีกันที่คู่อัน
ค่อยอ่านไป แม่นค่อย
เนี่ย
อืม
อ่านไป
ถ้าวันนี้ถ้ามันมันมันตัวหนังสือมันลอยขึ้นมาไหม มันลอยขึ้นแบบ
มันมันสิจำได้
อืม
มันลอยขึ้นมาให้เขาจำได้ว่าท่อนขึ้นมา
ครูหลับตาลงครูก็เห็นเดะ จะ ครูจำลงครู ครูก็เห็นเดะจ้ะ ครูจำล็อกเนี่ย
มัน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 สิเรียงตัวหนังสือเลยปกติอันจำตัวหนังสือว่ามันไปขึ้นล็อกขึ้นล็อกใดนะเนี่ย
เออ มันสิเห็นตัวหนังสือเลย
ถ้าล็อกนี้ได้เดียวล็อกสุดท้ายล็อก
แม่น
แต่ว่าอันนี้บ่ค่อยได้เลย
หวนคืน หวนคืนนั่นบ่
เพลงนี้ที่จะมีปัญหาคือตรงลำ
อืม แต่ไคแน่มันบ่ลำยาว
แล้วก็
หวนคืน
แล้วก็เริ่มต้นจากตรงนี้เริ่มจะมีปัญหาแล้ว
ให้รอนี่
นี่นี่คือเสียวหมดเลยนี่
ให้รอก็จางห่างหายนี่บ่
อืม
แม่น
ตั้งแต่หนาวพี่ทนได้นี่เริ่มมาแล้ว
ยาวลูก
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวก็เก็บรายละเอียดได้
ค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวก็ได้ ไอ้ฟิล์มกับ อั่น ไอ้ชูใจโทรมาบ่แม่นว่ามีหยังติวะ ลองทักถามเบิ่งดู
หา เออถ้าหาว่ามึง
มันเอิ้นไปซ้อมอิหยังบ่รึอิหยัง
เริ่มกินเขาบ่
แต่ว่าก็คือบ่เห็นว่าจั่งใดอยู่ในกลุ่ม จั่งใดก็เป็นฝากเป็นกำลังใจบักหล้าเด้อครับพี่น้อง รอยเปื้อนที่ใจครับ พาอ่านพาท่อง
โหล
นี่ได้เขียนใส่สมุดไว้ให้นี่ล่ะ
แมนไอ
ได้เขียนตัวบักใหญ่เดะพี่น้อง
โอเคโอเค
เบิ่ง เขียนตัวบักใหญ่ให้เพิ่นนี่ ย้านเพิ่นท่องย้านเพิ่นอ่านบ่ได้ย้านบ่เห็น
ลายมือ ลายมือน้องหลอพะนะมีคนถ่วงลายมือน้องหลอ
ไผ
ไม่ครูไก่ไอ้ตะนำถ่วงลายมือน้องหลอ
อ๋อ คือบ่ว่า
ครับ
คือว่า อั่น ผมนี่ล่ะเขียนคือบ่ว่า
ครับ
เอา
บ่ อันนี้ที่ครูเขียนนี่ เนี่ยครูว่ามันตัวน้อยครูย้านบักหล้าอ่านบ่เห็นบ่ชัดนะ
เอาผมสายตาดีอยู่เลย
บอก
มันก็แม่นอยู่คันตัวใหญ่มันก็อ่านมันอ่าน
แม่ตัวนี้มันก็อ่านง่ายมันอ่านคล่องอยู่
ปึ้งปึ้งโลดเดะคันตัวใหญ่ก็ดาย
เห็นบ่นี่
เห็นบ่นี่
มันกัน
ไม่ได้เขียน เขียนไว้ สิเขียนไว้ซุเพลงซุเพลงอยู่ อืมอ่า
มาแล้วไอ้ตัวใจดีคนคือตกไปแต่อยากนอนเถอะ
มาแล้ว เพิ่นเว้าอิหยังเพิ่นเว้าเรื่องหยัง
เพิ่นตรงเยอะ
เรื่องจอดรถบ่
เพิ่นด่าเพิ่นว่าเรื่องรถบ่ให้จอดไปขวางกันโดมให้จอดเป็นไปไลน์เดียวกันบางทีตะวันออกมีตะวันตกแม่น
นี่พี่ฟิล์มมาแล้วพี่น้อง อ๋อ ไปรายเดียวกันมันจั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย
เพราะว่ารถละเฮาหลายเนาะ
อันนี้จอดยายกันอยู่เนาะบ่แม่นตลาดนัด
เพราะว่าเอ้ามันพื้นที่จอดรถกะ
ลองเบิ่ง ลองท่องเบิ่ง พวกไอ้ฟิล์มพวกไอ้ชูใจก็ยัง พี่ต้นน้ำเพิ่นก็อ่านออกนั่นได้ ได้เพลงใดมาเพิ่นก็ปึ๊บปั๊บคราวเดียวก็ได้เลยมื้อเดียวเพิ่นแม่นบ่ได้แม่นอาจารย์ดนตรีเล่นขึ้นก็สามารถอ่านปึ๊บได้เลย
เป็นไงดี รถไฟปั๊บเลย
แต่ว่ามานะผัดบ่คือหมู่ อ่าน อ่านบ่ค่อยเก่งคือหมู่บัดนี้ก็สิใช้เวลาแหน่จักหน่อย
ก็ต้องมาอ่านให้ฟัง
แม่น ต้องได้พามาอ่านแหล้ว
เอา
แล้วเพิ่นก็จำเอาจั่งซี้ล่ะ นะพี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้น้องมานะ น้องฟิล์ม
ครูไก่ผมครูไก่ว่าผมแข็งแรงบ่
อ่าเจ๊วาวา แล้วก็ทุกคน
ขอบคุณ
บ่ได้หนังสือแต่ว่าสู้ดี
แม่น สู้คัก ครูก็ยอมใจคือกัน
บ่ ไอ้ความจำมันดีแรงอีหลี
อีหลี ความจำดีแรงขนาดเราเป็นผู้พาอ่านจักว่าจักรอบ
ความจำมันดีแรง
แล้วก็เป็นผู้เขียนพร้อมเดะว่า แต่ว่าจำบ่ได้
บ่ว่า
แต่ว่าเพลงนี้บ่เคยท่องเลยเดะ
มันบ่เป็นหยังเลยเจ้ทั้งสิทั้งสิมาทั้งสิมาเต้นทั้งสิมาจำท่าเต้นทั้งสิมาจำกลอนลำ
จำบ่ได้ ลมหนาวเจ้าสาวหาย แม่นจักสิจำท่าเต้นจำกลอนลำ
เขียนเขียนก่อนเกินไป
เออ
บ่แม่นธรรมดา
เพิ่นเด้
เกินอัน
เกินเขียนแล้ว
กลอนเกริ่นบ่ได้เขียนให้แต่
บ่ได้เขียนให้
แต่ว่าอันนี้อันนี้เกินได้อยู่แต่ว่าอันนี้ยังเกินบ่ได้คือคือเน้นเน้นอันนี้ไว้ก่อน
ว่าแต่ว่าก็ท่องอยู่
คือหยังนี่ลมหนาว
ลมหนาวเจ้าสาวหาย
ลมหนาว
เดี๋ยว
แต่ว่า แต่ว่าเกริ่นยาวแรงเดะนี่
ยาวแฮงอีหลีครับ
แม่น ยาว
ยาวแต่ว่ามันบ่ได้เกินดอกว่าถ้าเอาไปเตยบ่ได้เกินอยู่แล้ว
คัน แม่น บ่ได้เกริ่น แต่ว่าสมมุติเดะเนี่ยคันเพิ่นเปลี่ยน สมมุติเพิ่นเปลี่ยนมาเป็นฉาก
แม่น
ฉากเปิด อั่น ที่ว่าออกสี่กุมารแม่นบ่
แม่นถ้าเกินพร้อมกันเจ้าของเกินอ่า
คันสมมุติว่าได้เต้ยก่อนหมู่ก็ต้องได้เกริ่นแม่น ถ้าได้เต้ยเข้าก่อนหมู่มันก็ต้องเกริ่นเออ
แม่น ก็คือเอิ้นน้องซะหม้อหนึ่งอะแหละแม่น
ถ้าไผเข้าก่อนหมู่ต้องได้เกริ่น อือ
อืม ก็แก้ไว้ก็ดี
แม่น เอาเนาะพี่น้องจั่งซั้นล่ะครับฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับเด้อเดี๋ยวคลิปนี้เป็นจั่งใดแหน่พี่น้องก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อม่วนบ่ม่วนหรือจั่งใดนะครับหรือเป็นเพียงการซ้อมนะครับพี่น้องค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวก็คงดีไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะขอแค่กำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนให้กำลังใจครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ